ข่าวร้ายนั้นมีอยู่ทุกวันทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องสังคมยังมีหนำซ้ำทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวของเรา พี่น้องครับในท่ามกลางข่าวร้ายมีข่าวดีสำหรับคนทั้งปวง ก็คือข่าวดีพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราได้เสด็จมาบังเกิดพระองค์ได้มาตามคำสัญญาของพระเจ้า โอ้พี่น้องนี่เป็นข่าวดีเป็นข่าวดีสำหรับคนบาปในโลกนี้เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเป็นเชลยของมารซาตานเป็นเชลยของบาปเป็นข่าวที่พระองค์มาช่วยให้เรารอดจากบาป พระเยซูจึงได้มาปลดปล่อยให้มนุษย์นั้นหลุดพ้นจากอุ้งมือมารแล้วให้เราไปบอกข่าวดีนี้ว่าพระองค์ได้มาช่วยแล้วเป็นข่าวแห่งชัยชนะ พระเยซูนั้นได้ชนะความตายเพราะว่าพระเยซูที่เสด็จมาบังเกิดนั้นมาเกิดเพื่อจะตายแต่ไม่ได้ตายแล้วตายรับวันที่3ฟื้นจากความตายมีชัยชนะเหนือความบาปและความตายที่กางเขนนั้นพระเยซูจึงได้ประจานความพ่ายแพ้ของมารซาตานพระองค์ชนะมารซาตานใครที่มาเชื่อวางใจในพระองค์ไม่เพียงแต่ถูกช่วยให้รอดจากบาปแต่เขาจะเป็นผู้ที่รับชัยชนะ จากพระองค์ด้วย พี่น้องครับข่าวที่เราเองนั้นได้รับจากพระเยซูคริสต์นั้นเป็นข่าวดีเป็นข่าวที่สร้างความหวังและกำลังใจ ว่าใครที่เชื่อวางใจในพระเยซูเขาเป็นผู้ที่ได้รับการชำระความผิดบาปแล้ว ได้รับการยกโทษบาปให้เป็นผู้ชอบธรรมฟรี ข่าวดีนั้นนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีนำมาซึ่งความหวังและกำลังใจ จากร้องไห้ด้วยน้ำตากลายเป็นโห่ร้องด้วยความยินดีพระเจ้าได้เปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี พี่น้องครับมารซาตานได้หยิบยื่นความตายเข้ามาสู่มวลมนุษย์แต่พระเยซูได้นำเอาชีวิตกลับคืนมาให้มนุษย์ พระเยซูได้นำเอาชีวิตที่ครบบริบูรณ์ก็คือชีวิตที่ประกอบด้วยร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ใช่ชีวิตที่มันมีแค่ปริมาณเวลายาวๆแค่นั้นแต่ชีวิตนิรันดร์คือคุณภาพของความสัมพันธ์ ที่เราได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นบิดาและชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ได้ได้ตอนที่เราตายแล้วแต่ได้เมื่อเราเชื่อ ดังนั้นให้เราบอกข่าวดีนี้ ให้คริสต์มาสเป็นข่าวดี ที่เรานำไปบอกผู้คน